ได้อยู่ได้
โดย
อืมแล้วแบกไม้ลำใหญ่แท้อันนี้อืมโอ้พุ่น <laughs> ได้
รอลุ้นนำกันมื้ออื่นเช้าพุ่นแหละ
บ่ได้หลายก็ได้น้อยก็ได้ไปหาเลย
แม่นได้สองโตสามโตก็พอแล้ว
นี่นัดรับเป็นตอนเที่ยงได้บ่
ไปตอนเที่ยงบ่
แม่น
เดี๋ยวเรามาก็สินัดเราอีกครั้งก็ได้
อืมเพราะว่าต้องมาแบบเราก็ต้องอยากรู้แบบค่าสร้างเท่าใดสินำหั้นนะอ่าแม่นอยู่ว่าปลูกเรือนแบบใดแต่เราอยากรู้ว่าอ่าค่าสร้างนี่มันสิเท่าใดแล้วก็สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพ้อกันยามแลงอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ร้อนอยู่แต่ว่าไคกว่าเมื่อวานมันมีบดมื้อนี้พ้อกันคือเก่าคือเดิมกับช่องสาวบุญมาบ้านเฮาเนาะอ่าพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพวกอ่าทางครอบครัวบ่าวแก้วกับเมียเรากำลังตักน้ำโอ้ทางเมียบ่าวแก้วแล้วก็โยมน้ำนะพี่น้องน้ำใสอืมมาเห็นไว้สิกับสภาพแบบนี้ก็อ่าอากาศตอนแลงสิไคแน่พี่น้องกลางเว้นน่ะร้อนจนปวดหัวโอ้ทางเมียบ่าวแก้วเราในช่วงยามแลงนี่แหละอ่ะโอ้ช่วงแลงๆสิก็ย่างไปหาทางเมียบ่าวแก้วกันย่างเข้าไปหาเราอีกก่อนโอ้ทางเมียบ่าวแก้วพี่น้องเอ้ยดีใจนำสะบุญก็ได้อืมอืมเป็นค่อยค่ำลงแลงพี่น้องเอ้ยเบิกบานทางเมียเราบ่ได้อยู่ได้กลับมาแล้วก็ตักน้ำตักในเฮ็ดหยังเด้อันนี้เด้
ตักน้ำใส่ค่ะ
โอ้ตักน้ำมาไว้ก่อน
โดย
อืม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 ตักน้ำใส่ในเนาะไปทางใดล่ะบ่าวแก้ว
ไปตัดใหม่
โดย
สบายดี
โดย <laughs> หาบน้ำมาใส่ไว้อยู่บ่
โดย
อืม
น้ำน้ำมาไว้
อืมอืมอืมนอนคนหน่อยจะนอนบ่
นอน เพิ่นนอนแต่เช้าเดะ
อืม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  ใครเนี่ยบัดนี้เนาะ
โดย
มันเริ่มค่ำละ
โดย
อืม
แล้วก็เย็น
แม่น
บ่ก็บ่พอนะเขาล้างตีนล้างอีหยัง
อืม
น้องอะเบย
อืม
แล้วก็ตีนเลอะก็มาเท
อืม <laughs>
ตักไว้
อืม
ไว้ล้างถ้วยล้างจาน
อืม
ไว้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
อืมสิแหละเป็นแม่เฮือนแม่เหย้าพี่น้องเอ้ยมันก็
โดย
แบบนี้แหละ อืม อืมเราก็ได้คุน้อยหาบน้ำอีก <laughs> ฟองคนน้อยเรานอน ไปเบิ่งเรา น้ำก็
โอ้ยเฮ้ยคือไปเหยียบ
แม่ยังลิ้นขี้ต้มบ่บักหลาน่ะ
เออลงไปเล่นขี้ต้มแล้วบาดนี้
ป้า เถอะ พ่อไปตัดไม้ ต่อกระต๊อบ อืม <laughs> ลิ้นขี้ต้ม อืม เออเฮ็ดอันสูบแล้วคักและใส่ไม้อะเนาะ
โดยมันจะบ่เจ็บมือ
เออ โอ้ม่อนอยู่ติ
โดยมอน
ใส่ไว้อยู่เด้เนาะ
โดย
อืมอืม คัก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  อืม อืม อืมคักปานหยัง เท่าก็ได้มีคุสามหน่วย <laughs>
โอ้เล่นแล้วบาดนี่
ป้า
เมื่อวานนี่ก็เล่น
<laughs>
จน
โอ้
เต็มหัวเต็มหาง
เล่นขี้ต้มพี่น้องเอ้ยคนน้อยเพิ่น ว้ายช่างเฮ็ดระวังมีขวดแตกอยู่หันบาดตีนนะฮะ ขวดมีหนามมันสิปักตีนเจ้า เก็บออกแม่ผู้เก็บไปผู้ จะให้สิติดตีนเจ้าอ่ะ แม่น เอาออก
โยนทิ้งลูก
ผู้โยนไปผู้โอ้ อืม บอกรอดเจ้า <laughs> เพิ่นว่าตั้งแต่ข่อยเว้าเพิ่นบ่เข้าใจ อืม
โยนทิ้งลูกเออไว้หันละ
อ่าเดี๋ยวเราตัดไม้อันนี้มาห้องพื้น อืม แต่อยู่พุ่นแล้วบ่ได้ อาบน้ำเขาอยู่พุ่นกันเนาะ
โดย
อืม
อยู่พุ่นกะขออาบน้ำเข้า
อืม คันว่าเฮาเบิดน้ำกินกันมันใสไปสิก็ต้มกินก็ได้อยู่ได้
โดย
อืม น้ำไอ้ใกล้หนองสิย้านแต่ลูกหั้นแหละระวังเด้อสวรรค์เด้อ
โดย
ใกล้หนองเวลานะยามน้ำหลายหั้นนะ
โดย
อือย้านลูกลงไปโอ้ยตายละไม่คานก็ซื้อมาพร้อมกันบ่หรือว่าแนวใด
ไม่ขั้นเพิ่นให้
อาไม่คานสั่นหาบหนักเด้จั่งใดก็ไหลใส่เจ้าหั้นแหละ <laughs> อืมอืมมาหาบน้ำกลางคืนนี่หุ่งแล้วไฟเนาะ
โดยสว่างหมดหุ่งหมด
อาโอ้ยข้อยสะออนผักติ้วส้มเด้สวรรค์เอ้ยแกงเห็ดระโงกเห็ดปวกคือสิแซ่บเขาบ่แก้วเพิ่นคือสิไปตัดไม้อยู่ในดอนพู้นแหล้วเนาะ
โดยนี่เพิ่นตัดแถวนี้ละ
อืม อืมพายุอั่นพวกฝนบ่ทันตกหาฟืนไว้ไว้ดังนึ่งข้าวเนาะ
โดย
นี่เด้เตาเขาเจ้ามีฟืนแนวข้าวนี่โหคักแล้วนี่
อะไรเสือลูกถอดเสื้อกันลูก
ป้าลูกเจ้า
ถอดเสื้อกันลูก
คือคักแท้บาดนี้
เออถอดเสื้อก็จังเล่น
โอ้ โหเอาเอาเอาข้อยเฮ็ดเล่นนำบ่ได้เด้แบบนี้อืมให้เล่นนำเจ้าบ่ได้เด้อตัวนี้เด้อข้อยไปก่อนเด้อ <laughs> ป้าโตพี่น้องเอ้ยพู้เบาแก้วแบกไม้ลำใหญ่แท้อันนี้อือโอ้พู้น <laughs> ทั้งบละพร้อมพี่น้องเอ้ยพากันแบกไม้มา <laughs> ถิ่มตุ้ยรถ <laughs> อ๋อเพิ่นจัดไม้มาต่อกระเทิบ
เมื่อยเมื่อยเมื่อยนักนัก
<laughs>
ฮะอามันสื่อสบู่หรือบ่
สิไปไสบัดนี้หิ้วธงเลย
ไปใส่มอง
ไปใส่มอง โอ้โตอันนี้ก็ไปนำบ่ทหารน้อยนี่
บ่เรือแล้วเนี่ย
เออไปยาม
ไปแม่น
อ่าระวังเด้ลูกไปนำเด็กน้อยอืมไปนำเฮ็ดหยังอยู่นำแม่พี่
บ่ไปบ่ได้เดียวบ่ก็ให้อีกแล้ว
ลงเรือบ่ไปใส่นะบ่ได้เลิกบ่น้ำ
บ่ บ่เฮาก็หาไปใส่ตามน้ำตื้นแล้วน้ำลึกก็บ่ใส่
โอ้อืมๆๆนั่นแล้วก็บ่ใส่ได้ย้านเนาะ
แต่เฮารถไปจอดอยู่เฮือนหลังนั้นเนาะ
แม่
เราก็ไปพุ่น
อืมก็ปลาหลาก็ไปนำกันบ่
ลงเสให้ลงทางใหญ่นี่ก็จอดอยู่ข้างข้างล่างนั่นก็ได้เขาเป็นอันนั้นนะเป็นปูนอยู่แล้ว
อืม อืม อืมๆๆ
เป็นสะพานนะ
อืมไกลบ่จากนี้ไป
ก็ไกลเติบอยู่
อ๋อ
นี่ขัวจมเลย
โหจมอยู่นะ
อืมจักข้อยบ่เคยเห็นบ่ได้ไปจักเทื่อ
มันเป็นปูนเขาข้างในเสนะ
วันนี้พาอ้ายแก้ว
อื มอืมๆได้
รอลุ้นนำกันมื้ออื่นเช้าพู้นแหละ
บ่ได้หลายก็ได้น้อยคันได้ไปหาแหละ
แม่นได้สองโตสามโตก็พอแล้วบ่อยากได้หลายครับถ้าสมมุติว่ามันบ่ได้เนาะ
เออ
เอ้ามันบ่ได้สิว่าจังได๋ซั่น
ซื้อบริสุทธิ์จังเลยเนาะ
เออได้
ได้หลายก็ยังดี
อืมได้
ได้น้อยก็เอา
อืมเฮ็ดจั่งใดเนาะ
ซื้อแห้งอะไรบ่อยากได้
สิเว้าสิเว้าว่าอยากได้หลายว่ามันบ่ได้เลยเนาะ
อืม ย้านบ่ได้เนาะเอาได้
บ่ไปเด้อเจ้าเด้อมันตกน้ำ
ได้อยู่ดอก
เดี๋ยวค่อยสิจับหัวเจ้ากินเด้อมื้อนี้ เดี๋ยวว่าละลาย
<laughs> เพิ่นแนมเจ้าได้บ่ล่ะเอ้ยเพิ่นย้านเจ้าเด้เพิ่นแนมเจ้าได้ว่ะเออว่าเจ้าสิไปนำพ่อบ่หึ
ไปไหม
บ่บักล่ะ ไปนำพ่อบ่
ไปบ่ ไปก็ไปล้างตีนดีๆไป
อืมไปไปช่วยหน้าไปขี้ตมเต็มหน้าค่ะ
ไปไปล้างไป
จะได้ขี้ขี้ขี้ตมสิเข้าตาเด้อ
<laughs>
เออเออไปแล้วติ
แม่นแต่นางบอยจักอยู่ไสบ่สิชวนน้องบอยไปนำ
อืม อืมแล้วขี่รถออกนอกกูกี้นี่
ไปหากินเนาะ แม่น เฮามีมีรถถีบกับ
อืม
โอ้ยสบายเฮาไป
อันมื้อเช้าแล้วไปยามบ่หรือว่ายามมาเลยบ่
ไปตอนเอาใส่ไว้แล้วแหละบ่ว่าเขาสิลักของเฮาผู้เดียวอย่างเดียวเนาะสิจ้องไว้แท้เนาะ
อืม <laughs>
เอ้า
เออคันลัก
บ่ว่าเขาสิว่าโอ้นั่นไปใส่แล้วนั่น
คือว่าคือคือว่าสิแนมแท้ติ
แม่น
คันมันเสียคันนั่นก็บ่แม่นมันบ่คาดเป็นของเราเท่านั้นแหละเนาะ
แม่นโดย
อืม
บ่ว่าหมู่สิจ้องไว้แต่ของเฮาอย่างเดียวเนาะสิลัก
<laughs> ก็คือโพดโพแท้ติ
แม่นคือสิเห็นคือสงสัยคือสิจอบเบิ่งแล้วยามเฮาไปใส่นะเออมันใส่ในหั้นแหละสิไปลักเอากันเด้อมื้อนี้
อืม อืม อืมๆ
ก็เฮ็ดได้ให้เขาเอาซิเนาะ
<laughs> คันว่าแนมแล้วก็ได้เนาะอืม
แม่น ถามว่าเสียดายบ่ก็เสียดายเพิ่งซื้อมาก็เท่าใดนี่ก็
อืมยังบ่ทันได้กินจักโตอยู่เนาะ
แม่นผู้ใหญ่ใจดีซื้อมาให้อีกก็แสนห้านี่
อืม โอ้แสนห้าบ่นี่
แม่นให้ถ้าซื้อเองก็บ่ได้แล้วสิเอาหยังซื้อ
อืม แม่นหั้นแหล้วอืม
โดย
มองอืมก็สิไปกับบ่าวหล้าล่ะว่ากินนี่คือว่าเห็นแบกไม้กระดึกกึกกักมากินนี่
แม่นว่าสิ
เอ
เฮ็ดจะอันนั้นสิต่อออก
อ ไปหากินก่อนเนาะ
อันนั้น แม่น
อืม
อาจสิเป็นมื้ออื่นพู้นแหละ
<laughs> มาแล้วมาแล้วแล้วแหละช่วยหน้าค่ะ แล้วแหละ ให้ช่วยให้เจ้า
ซื้อเองแล้ววะนี่
เอ้
แม่ช่วยเอง
ช่วยเอง <laughs>
แม่ช่วยเอง แม่เจ้าช่วยเอให้ติว
เออ
เอออันนี้แม่นแล้ว
เออฟังในเพิ่นเว้าลบหน้าลบหลัง แบบเฮียนเว้ากันแม่ ละเฮ็ดเอง
แม่น
อืมคันแม่ช่วยให้บ่เป็นแนวนี้ดอกอันนี้เปียกแต่หัวซื่อหั้นนี่
คือสิแม่นอยู่นี่เบิ่งนี่
<laughs> นี่คือเก่าโย่ไปเล่นขี้ตม
บ่เห็นหมด แม่น
อืม อ่ะไปหากินหาอยู่น้องเอ้ยเพื่อปากเพื่อท้องเนาะ
โดย
อืมเกิบได้ซะ
บ่เคยใช้มีอยู่นั่นแต่
บ่ คือบ่ใส่เกิบนั่นล่ะ
แต่เพิ่นซื้อมาให้ตอนนั้นก็เฮ็ดได้
อืม
คนบ่เคยใช้เนาะ
อืม อืมๆๆๆ
สิรอให้มันใหญ่พู้นแหล้วสิให้มันใส่
อืมคนบ่เคยใส่
แม่น
เอาเอาเพิ่น
สิใส่สิฮอด พอสิบนาทีบ่
อ่า อ
เดี๋ยวก็ถอดแล้ว
ืม
มันบ่เคยใส่แต่เด็กน้อยแต่นั่นน่ะ
เออใส่เกิบเด้อยันเหยียบน้ำเด้อ ใส่เกิบ ยันเหยียบน้ำ
บ่ได้ยานเหยียบน้ำไปปุบาบุดงมันก็ไปทั่วมันแล้ว
อืม
ก็นั่นแหละมัน มันสิ้นแล้วเนาะคือเฮานี่โอ้ย
บ่ได้แล้วเนาะบ่ได้ใส่เนาะ
แม่น ขนาดย่างนำทางนี่ก็พอแห้งแล้วฮ้อนตีนแล้ว
อืม อืม อืมๆๆ
อันนี้ก็บ่ได้บ่เห็นเป็นหยัง
อยากน้ำเย็นไปจักเอาให้น้องแหน่อยากน้ำเย็นมากินบ่เอาบ่น้ำบ่ได้แม่นน้ำหวานเด้น้ำละล่าเด้
มีแล้วของเขาก็มีนั่นลูก
ฮะ เอาบ่บ่แล้ว <laughs> คันขนมน่ะมังอยู่ขนมน่ะเบิดแล้วขนมเออบ่ว่าซั่นคันเฮ็ดคนน้อยยังบ่ตื่นคนน้อย
มี ยัง
ไปแล้วเตรียมตัวหากินหาอยู่ล่ะอืม <laughs> แล้วแหละตักน้ำฮะ
แล้วแล้ว
ผู้นี้ก็ตักน้ำอยู่แล้วก็ได้
สบายดี
อืมใครอยู่มื้อนี้มันบ่แดดคือวานนี่
โดย
ใครแหน่มื้อนี้วานนี่เนาะป๊าดโธ่
นั่นแหละคือน้องว่าว่าบ่สบายบ่สบายยังไปหมดมื้อจักบ่สบายจังได๋นั่นอีก
เอายา
<laughs> จัก
<laughs> อันบ่สบายก็เกาะนอนแย่อยู่ในเฮือนเนาะ
เออ
เอายาให้เพิ่นกินสามเม็ดพุ่นเด้
มื้อนี้บ่
โดย
เออเพิ่นว่าเพิ่นบ่สำบายอยู่ไปก็บ่จักเฮ็ดหยังเด้
มันร้อนเนาะ
อ่า แม่นมันร้อนมันอ้าว
แต่ใครแน่แต่มื้อนี้แหละแต่เมื่อวาน
เออวานนี่แฮ่งอันตรายวานนี่
โดย
อืม
กินเมื่อวานปวดหัวเลย
โอ้ร้อนจนปวดหัวพุ่นล่ะเอาคนน้อยเด้อซะ
คนน้อยยังบ่ตื่น
เออแบบบ่นอนดึกบ่นอนแบบนี้
บ่
กะดึกแน่
อื
นอนนอนตื่นพู้นหกโมงพู้นตื่นนอืนดึกแล้ว
ม อ ม อืมๆๆ
แล้วหั้นตื่นตอนนี้นี่เดี๋ยวค่ำแล้วก็นอนอีก
อืม
บางเพิ่นนอนก็รีบเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นมันแล้วอันเพิ่นตื่นแล้วก็เฮ็ดหยังบ่ได้
อืม <laughs> เราก็ยังไคกว่าแต่ก่อนอยู่เด้เราก็ได้แต่ก่อนแฮ่งบ่ลงแต่ตักเนาะ
โดย
เดี๋ยวนี้ก็ไคแน่แล้ว
เดี๋ยวนี้ใครได้
อา
มันเคยเห็นคนแหละหลายๆมันชินแล้ว
ชินแล้ว เคยเห็นแล้วบ่
อื
บ่ย้านนึงแล้ว
ม อืมๆๆกินข้าวกันยังซะบ่แลงนี่ดิวดิวบ่
กินอะปอม
ดิว
อืมกินกระป๋อมไผไปหากระป๋อม
เอาพ่อ
อะเพาะ <laughs>
พอดีแหละขัวนะ
เออ
พอไปเฮ็ดพอไปหาบ่ลูก
นี่เด้ไปไปไปบ่าวหล้าเราชวนไป
อาดิวบ่ได้ไป
ไป
แล้วไปหากินหาอยู่เห็นบ่าวพรว่าไปหาทางสร้างเพิ่นเนาะอืมอืมทางบ่าวพรเนาะอ่าเป็นจั่งใดบ่าวพรสบายดีเด้อโอ้ยเป็นจั่งใดคือว่าไปเบิ่งสร้าง
เพิ่นว่ามื้ออื่นเช้าเพิ่นสิมาเบิ่งเพิ่นว่า
มื้ออื่นเช้า
แม่นๆ
อ๋อโอ้ทางบ่าวน้อยสบายดีโอ้เจ้าไปฮอดเรือนเพิ่น
เพิ่นยังบ่ว่างเพิ่นยังเฮ็ดเรือนหยังอยู่ แม่น
อ๋อเพิ่นว่าเป็นมื้ออื่นเช้า
มื้อเช้าเจ้าก็สิบ่ว่างแหล้วเนาะ
อืม ข้อยน่ะเป็นตอนเที่ยงข้อยน่ะ
เออเดี๋ยวข้อยมาข้อยก็สิแนะนำเนาะ
อื
แนะนำเฮ็ดจั่งนั้นจั่งนี้เพิ่นว่า
ม ก็อยากอยากรู้นำกันหั้นแหละเพราะว่าเราอยากได้
เออเลาว่าสิมามื้ออื่นเช้าประมาณแปดโมงเก้าโมงนี่นะเว้ามานี่หั้นนะ
โอ้ อืมๆๆอืมๆๆตอนนี้น่ะเพิ่นคาหยังเพิ่นยังบ่มา
เพิ่นคาเฮ็ดงานอยู่มัดเหล็กเฮ็ดก่อสร้าง
เรือนเลาอยู่หม้องใด
เลาก็เป็นคนทางอื่นแต่เลามารับเหมาแถวนี้มารับเหมาเฮ็ดก่อสร้างแถวนี้
โอ้
เพิ่นมาเบิ่งมาเบิ่งแล้วเพิ่นก็สิโทรอัน
เจ้าเจ้าบ่ได้เอาเบอร์โทรเลาไว้บ่
บ่เจ้าก็ขายเครื่องอยู่ร้านนี่นะร้านกับข้าวนี่
เลานะ
อืมลูกหลานเราขายอยู่นี้ แล้วรู้แล้วบ่อนอยู่มื้ออื่นเช้าแล้วสิมาแล้วว่ะ
อืม อืมแล้วย้านมันบ่พ้อกันกับข้อยนี่แหละ
อืม
ลางเทื่อผู้ใหญ่ข้อยเพิ่นก็อยากรู้นำหั้นนะอืมๆๆ
อืม
อ่าเบิ่ง
ก็เดี๋ยวเพิ่นมามื้ออื่นเดี๋ยวข้อยสิเอาเบอร์ให้
ให้เอาเอาจั่งซี้นัดเลาเป็นตอนเที่ยงได้บ่
ไปตอนเที่ยงบ่
แม่น
เดี๋ยวเรามาก็สินัดเราอีกครั้งก็ได้
อืมเพราะว่าต้องมาแบบเราก็ต้องอยากรู้แบบค่าสร้างเท่าใดสินำหั้นนะอ่าแม่นอยู่ว่าปลูกเรือนแบบใดแต่เราอยากรู้ว่าอ่าค่าสร้างนี่มันสิเท่าใดแล้วก็รู้ค่าสร้างแหละให้เพิ่นไล่ไม้ให้เลยแบบซี้หั้นนะทางที่รู้เพิ่น
ก็มีแต่ว่านัดเพิ่นตอนเที่ยงก็ได้
อืม
เพิ่นสิแวะมาตอนเช้าเดี๋ยวข้อยสินัดอีกเพิ่นเฮ็ดเวียกใกล้ๆนี่บ่ทางเมือนี่
อือ อือๆๆๆๆเทื่อหน้าเอาเบอร์เพิ่นนำเผื่อว่ามีหยังก็เอาเบอร์เรานำให้เพิ่น
อืม
อือๆๆเป็นมื้ออื่นเนาะคันเรือน
ลุกบ่
เออตามความคิดของเจ้าหั้นนะที่เพิ่นได้เคยคุยกับเจ้านี่
เพิ่นก็ว่าปลุกไปนั่นนี่
ปลูกแนวนี้
อืมห้องน้ำหาอยู่บ่อนนี้บ่อนที่จะอันพัง
โอ
ที่ยกจูบ้
ต้องได้ม้างตูบบ่นี่
ที่ยก ยกออก
โอ้หามตูบนี้
ยก แม่นห้ามไปไว้พุ่น
อ๋อ
แล้วก็เอาอันนี้ลงมาพี่
โอ้ตูบนี่ต้องมาทางนี้แหละเอาเรือนมาปลุกแทนทางนี้
อ่า
โอ้คันรู้จั่งซั้นก็มาปลุกทางนี้แต่กี้ก็แล้วเลยเด้ตูบก็ได้ <laughs> โอ
ก็บ่รู้เนาะว่า มันจะเปลี่ยนไป้ตัวใดนะ
เบิ่งๆๆๆ
เฮือนน่ะห้าคูณแปดแต่ว่าที่แน่ๆน่ะ
บ่
ไปทางนี้แหละ
บ่ได้ม้างก็จักว่าได้บ่จัก
เพิ่นอยากได้อันน่ะอันท่ออันลงพี่นะ
เออเพิ่นอยากได้ท่อลงแจ
เพราะบ่อยากให้มันใกล้ดินของอ้ายแก้วแน่
อื
บ่อยากให้มันใกล้ธรรมดาแน่
ม ย้านใกล้น้ำบาดาลนี่แหละที่สำคัญเนาะ
อาๆเพิ่นก็เลยอยาก
อ๋อต้องหามกระต๊อบบาดนี้อืมอือๆๆๆ
ได้บ่อนนี้ จอดท่อ หามกระจอบคือว่านะก็สิยากตรงนี้แหล้วนี่
อืมเอาๆทางบ่พรคุยโทรศัพท์ก็ได้เด้อบ่พรเด้อขอบใจหลายๆเด้ออ่าแล้วจั่งว่ากันใหม่พี่น้องเอ้ยทางเพิ่นว่าเป็นมื้ออื่นเช้าว่าซั่นเนาะเดี๋ยวสะบุญก็จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเพราะว่ามื้อนี้มันก็ค่ำแล้วนะทางสร้างเพิ่นก็คาเวียกว่าซั่นทางบ่พรว่าเนาะทางบ่พรไปหาเพิ่นแล้วอืมโอ้ไปแล้วบ่บัดนี้ <laughs> โอ้ทางบ่าวบ่าวหล้ากับบ่าวแก้วพี่น้องพากันไปหาปลาล่ะ ไปใส่หมองว่าซั่นเนาะอืมอืมต้องต้องได้ยกอันกระต๊อบว่าซั่นได้บ่าวพรว่าโอ้ตายแต่แย่อยู่พี่น้องเอ้ยอืม มอืมอืมเพิ่นความหมายของเพิ่นถ้าว่าขุดท่อทางพี่แล้วมันใกล้ห้องน้ำย้านมันซึมว่าซั่นเนาะอืมเฮือนแปดคูณห้าประมาณนี้อืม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 อ่ะเดี๋ยวเบิ่งสะบุญกะลำเบิ่งก่อนโอ้โธ่ยกกระตุบนี่กะสิบคนนี่สิไปบ่บ่พรเด้สิบคนนี่ไปบ่กระต๊อบนี่ <laughs> เอออ่าๆๆๆมันเดินมันแบบน้ำมันอยู่ทางนั้นเนาะมันก็เลยแบบอันยากแน่พี่น้องเออลองคิดพิจารณาใหม่เบิ่งแบบบ่ได้ย้ายตูบ <laughs>
ง่ายตู้มันก็ต้องยากอยู่
อืมเพราะว่าเราฟังเนาะต้องคันย้ายก็ต้องม้างตัวนี้ออกก่อนเราต่อตัวนี้ออกก่อนอืมอืมอืมเฮือนเรานี่สิบห้าบ่สิบห้าเมตรบ่ทางน่ะคือสิบหก
สิบหกลงผม
โอ้สิบห้าเบิ่งสมมุติว่าขุดคุ้มวังจอดรถเจ้านี่ก็ใกล้น้ำก๊อกคือเก่าเนาะคันสมมุติอะนะสมมุติขุดคุ้มวังใกล้อันก๊อกรถเจ้านี่ก็
เออเออนั่นนั่นแหละเพิ่นก็เลยแบบว่า อยากให้อันชุดแดนเลยอันทุอันอัน
อืม
ท่อท่อน้ำมันนะ
อืมๆๆถ้าว่าน้ำก๊อกเราอยู่ทางพี่เนาะก็สิได้เฮ็ดทางพี่ตอนนั้นนะ
อ่า ทีแรกเพิ่นตั้งเป้าหมายว่า
โอ
อยากเจาะบน้นี้แต่มันผิดพลาดแต่ว่าเจาะบนนี้โอเค
โอ้อ๋อๆก็เลยซุมเจ้าน่ะไปเจาะหั้นมันก็เลยแต่จุดประสงค์ของเพิ่นคืออยากเจาะหม้องนี้เออแล้วซุมเจ้าเจาะแล้วไปเจาะหม้องนั้น
อ่า
เออก็เลย
ก็เลยมันมีการอันนั้น
ก็เลยผิดพลาดกันไปก็อย่ามันแหละเนาะเฮ็ดได้ได้เฮ็ดแหละ
อยากเจาะนี่ค่อยว่าอย่าน้ำเสียไปไหลลงตุกก็มันนี่นะ
อ๋อก็ลืมคิดไว้บ่ว่าสิเฮ็ดเพื่ออนาคตเฮ็ดห้องน้ำทางนั้นทางนี้ก็ลืมคิดซะติย้านแต่มันไหลลงตูบ
ก็ลืมคิดคิดแต่ว่า ถ้าเจาะบ่ได้น้ำเปื้อนมันก็ไหลเข้าตูบอิหยังประมาณนี้ก็เลยอันนั้น
เอออือๆๆๆ <laughs> เออเนาะเอาจั่งใดก็จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยฮอดได้คุยกับทางช่างทางหยังเพิ่นก่อนเนาะ
แม่นๆๆ
อ่าตะเวนค่อยละค่อยก็ได้อืมจั่งใดก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยผักเพิ่นก็ยังบ่ได้ปลูกเลยเนาะอันนี้อืมอืมๆๆๆโป๊ดเสาเรือนนี่นะหน้าสิบแปดพี่น้องเอ้ยอืมเสาอันนี้นี่ใครอยู่จะได้กบออกเนาะอืมอ่ะเดี๋ยวสบุญก็ได้คุยกับทางว่าพรพี่น้องเอ้ยก็สิขอตัวจบคลิปก่อนเนาะแล้วเว้าหั้นแหละจุดตอนนั้นอยากเจาะน้ำหม้องนี้ว่าซั่นอืมอ่ะจังได๋ก็พ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบมกขอบใจทุกคนที่เข้าเบิ่งเข้าชมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสำบายดี